สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะโค้ชแพมจะให้ความรู้ในเรื่องของเทคนิค เอ็ม ห้า นะคะก็คือ buy เอ็ม ห้า ที่ area เส้นร้อยนะคะ และเป้าหมายของกราฟค่ะ ก็จะไปที่ เอ็ม หนึ่ง นั่นเองนะคะ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ ร้อย สองร้อย เอ็ม หนึ่ง เพราะว่าแท่ง เอช หนึ่ง นั้นเป็น พี เอ sell กรณีนี้ใครที่เล่น เอ็ม ห้า ต้อง buy เอ็ม ห้า เก็บ เอ็ม หนึ่ง แล้ว เอช หนึ่ง เกิด พี เอ sell อาจจะมีการกด sell ลงไป หรือว่าถ้าใครไม่กด sell ก็คือวันนี้แผน day คือเล่นหน้า buy ก็รอ buy นะคะอ่ะเพราะว่ากราฟนั้น เอช หนึ่ง เกิด พี เอ sell เวลาเรา buy เอ็ม ห้า แบบนี้เราต้องรู้เลยเฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะสวนทาง เอช หนึ่ง อยู่ เวลาได้กำไรก็หอบกำไรออกมาก่อนนะคะ นี่เป้าหมายของกราฟทองจะไปตอนนี้ก็ได้ เจ็ดร้อย กว่าดอลละอ่ะโค้ชแพมก็เอา trick เวลา buy เอ็ม ห้า เก็บ เอ็ม หนึ่ง ต้นไหนสำหรับคนที่มาใหม่ก็จะงงๆไม่เข้าใจก็ตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวกราฟไปแตะตรงนี้นะคะแล้วมันจะย่อนะ ตอนนี้เราก็ได้ แปดร้อย ดอลก็ถือว่าโอเคในจังหวะการชาร์ต เอ็ม ห้า ในเช้านี้ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวนี้คือตัวอย่างการเข้าออเดอร์นะคะ สวัสดีค่ะ